หาดใหญ่น้ำท่วม เก็บกวาดมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งได้ยังประมาณเกือบเดือนหนึ่งนะ คิดว่าแถวนี้ได้เขต8ที่ว่ามันมีปัญหา ที่ว่ารถ เข้ามาแล้ว ปัญหาเกิดขึ้น ตามข่าว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ อันนี้จะขับดู บริเวณ ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปตรงนู้นเลย รถเสียหายเยอะ โอ้โหข้าวของนี่ เก็บยังไม่หมดกันยังมีระนีระนาดอยู่นะ ได้เดือนหนึ่งหรือยัง
ไม่ถึงทีไหมอะ
ไม่ถึง วันที่ 19พฤศจิเนาะ
ที่ ท่วมวันที่เท่าไหร่ ท่วมวันที่22ไหมอะ
ไม่น้ำมันเริ่มมาวันที่9พฤศจิจำได้ใช่ไหมพฤศจิก็ไล่มาในวันที่18ธันวา ก็ประมาณกี่วันครึ่งเดือนยัง ได้ยังครึ่งเดือน
ถึงแล้วถึงแล้วไหมครึ่งเดือน
ดูสภาพนะคะทุกคน นี่ เรามาดู แถวนี้แหละเขาเรียกเขต8โอ้มันก็เริ่มแล้วถ้าในถนนใหญ่ เริ่มสะอาดสะอาดแล้ว
แถวนี้เขต8นะ
แต่ถ้าเป็นในซอยอ่ะในซอยมันก็อย่างว่าแหละในซอยแต่นี่ก็ถ้าฝั่งมาถ้ามาจาก ตลาดหาดใหญ่ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเรียกเขต8กันทั้งนั้นเลย เท่าที่เราเคยมานะ ช่วงนี้บริการดีที่สุดก็คือเครื่องซักผ้าเนาะ เครื่องซักผ้าเนี่ยบริการทั้งวันทั้งคืน <laughs> จะบริการซักผ้าตลอดเลยนะ บางคนเขาก็ยังล้างไม่เสร็จทีเนาะ บางคนก็ล้างไม่เสร็จที บางคนก็ ยังไม่ได้ลงมือด้วยซ้ำ โอ้โหนี่เสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าที่เอามาทิ้งที่เป็น เศษ เนี่ยแล้วเขาไปเดินเก็บเสื้อผ้า
โอ้เขาไปเดินเนาะ
เนี่ยค่ะไปเดินเก็บซื้อเอาเสื้อผ้าที่ว่าเขาเอามาทิ้งอะนะบางคนเขาก็ ไปเลือกเอาใช่ไหมเสื้อผ้าสวยๆเนาะ
เหลือไม่ถึง5 บาทแล้วตอนนี้
เออ
มี10 บาท
ที่เขาขายพวก ทุกอย่าง
ทุกอย่าง 20 บาทเลย
อย่าง ทุกอย่างอย่างละ20 บาทอะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวนี้ก็คือทิ้งไปเลย โอ้เซเว่นตรงนี้ไหมเซเว่นที่ว่าถูก
ทุบไปเลย
อันนี้ร้านอันนี้ไหม ร้านหมูกระทะ วันนี้พาแม่ออกมา ดูตลาดเขต8ยังไม่เสร็จที นะ ก็ถือว่า 90% แล้วเนาะ จะ100แล้วแหละจะเต็ม100แล้วแหละจากวันก่อนกับวันนี้ ขยะขนไปประมาณสัก 90% แล้ว นี่ หลังจาก นับตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิก ตอนนี้วันที่ 15 ธันวาเนาะน้ำเริ่มมาฝนเริ่มตกตั้งแต่วันที่ 19 แล้วก็มาท่วม 21 22 23 หาดใหญ่ แถวนี้เขต 8 ที่เขาบอกเขต 8 แต่มันอยู่ในถนนเริ่มจะเข้าที่ละ เริ่มจะเข้าที่เริ่มจะ เหมือนเดิมแล้วเนาะ สายไฟที่เขาเดินอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
นี่รู้นะ
ท่วมถึงสายไฟนะ โอ้โหตรงนี้เป็นอะไรแล้ววันก่อนอะตรงนี้ ไปเลยอะ
เป็นอันนั้นแน่เป็น
เป็นที่ดินเหรอ
ที่จัดงานอะไร ขายของอะไรเลย
อ๋อ อ๋อ
มีชิงช้าสวรรค์อะไรนี้
เออ
ที่หน่วย พัดอะไรพัด
นี่แหละข้างบนน่ะ
พลัดอะไร
นี่ ฝั่งนี้ หลังคาชั้นสองนี่ นี่ ดู
300 ปีเขาว่า สามสัวคน
อืม อันนี้เธอมาทางนี้อาจจะเข้าไปทางบ้านแล้วเหรอ
อืมเข้าบ้านแล้วนะ
อืม เดี๋ยวเลย อันนี้แถวตลาด ยันยง หาปั๊มน้ำมันเปิดแล้ว ปั๊มน้ำมันเปิดแล้วเนาะ ปั๊มน้ำมัน นี่ตลาดยันยงอยู่ข้างหน้านี่ ที่น้ำท่วมหนักๆอะ โอ้อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเส้นนั้นคนละเส้นใช่ไหม แทบจะจำไม่ได้เลยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย น้ำท่วมนี่ ป้ายเป้ยอะไรมันหายไปหมดเลย ใช่ไหมยันยงไหมพ่อมันตรงนี้
นี่ใช่ไหม นี่ยันยงใช่ นี่
เออ
นี่ยันยง เข้าไปทางที่ยันยง
ลงไปใช่ไหม แล้วเรามาทางไหนนี่มาข้างหลังเนี่ย ดูแตกเพราะว่าน้ำเซาะ น้ำขึ้นชั้นสองที่ว่าน่ะ มันแตกไปหมด กระวงกระเบื้อง
เออพากันสายเขาเรียกเขา อะไรมันน้ำท่วม
นี่เห็นไหม
ดิน
เห็นไหมนิยายนี่
อืม
เออเหมือนบ้านล้างอ่ะแหละ บางคนเขาก็ยังไม่ได้มาล้างบ้านนะ ล้างไม่เสร็จทีอะไรเงี้ย
เอาหัวมันดอก
แต่ไม่เอาก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
บ่หลายก็หัวมันดอก
ถ้าไม่เอาก็ไม่รู้เขาจะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมมันเป็นบ้านมันเป็นโครงสร้างมันเป็นอันนั้นอยู่แล้ว ไปไหนก็ไม่ได้จำเป็นก็ต้องมาทำความสะอาด อันนี้เรือนเพชรเนาะ หมูกระทะเรือนเพชรค่ะทุกคน
มันก็เป็น
เบอร์เรียง
ยังเอาอะไรมาเปิดถ้วยชามกะละมังหายหมดแล้ว ยังมาเปิดอีกเหรอ อันนี้โรงพักอ่ะ
เงินเพชรกระทะร้อน
มาจากเขต8แล้วก็จะไป ลงแถวโรงแรมฟอร์นิด้าตรงไปก็จะเป็นโรงแรมฟอร์นิด้า เนาะ ข้ามสะพานไปนี่ แถวนี้ก็เต็มหมดเลยนะ ช่วงหนึ่งช่วงที่น้ำขึ้น
อืมมันขาตัวนี้ก็พังลงเลย ตกจากมือจะคืนเนี่ยมันจะตกเนาะ
ตกมา5 วันแม่ รถก็ยังทำงานอยู่ยังไม่เสร็จที สะพานนี้นะว่าจะจมนะวันนั้นเนาะ
จมเลย
จำได้นะ นี่น้ำลึกที่สุดก็คือที่นี่เลย
นั่นน่ะลอยน้ำได้ไหม
โอ้ลอยน้ำเห็นไหมคะทุกคน ลอยน้ำมา ถึงสะพานเลยอ่ะ คิดดูแต่เนี่ยลอยน้ำขึ้นสะพานเลย อันนี้โรบินสันนะโรบินสันก็ ที่จอดรถดูดิเป็นยังไง โรบินสันหาดใหญ่ โอ้โหนะ ก็ยังไม่เปิดนะ
ไม่เปิดที่หน้าท็อป
ท็อปก็ยังไม่เปิดโอ้ท็อปนี่หนักเลยเนาะ
หนักเลยเนาะ อยู่ในใต้ดิน
แล้วของที่มันเป็นพวก ของสดอะไรทำยังไง นี่ระวังนะรถเนี่ย นี่โรบินสันหาดใหญ่ค่ะทุกคน โอ้โหทรูบริษัท ที่เราใช้อินเทอร์เน็ตของเขา โอ้ ยังเนาะยังเปิดแบบไหนอ่ะ
ดูนะ
เปิดแบบไหนเนาะ
เข้าไปดูไหมเลยหลัง
น่าไป
นะ
จอดแล้วพ่ออามหาที่จอดได้
จอดนะ
นี่โรงพยาบาลหาดใหญ่ที่เขาบอกว่าน้ำท่วมแบบ จังๆ เข้ามาไม่ได้ตอนนั้นนะวันที่10 21 21 22 23ช่วง วันพฤศจิกาวันนี้ก็วันที่15 ธันวา ผ่านมาก็หลายวันแล้ว ก็เริ่มปรับปรุง ใหม่เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วแถวนี้เลยน้ำท่วมหนักแถวนี้ค่ะ นี่เขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโรงพยาบาลหาดใหญ่ เราก็เพิ่งเข้ามาวันแรกเหมือนกันนะ ในทางเข้าโรงพยาบาล ตรงนี้จะเป็นร้านขาย อุปกรณ์ เกี่ยวเครื่องมือทางการแพทย์นะเนาะใช่ไหมฝั่งนี้นะ
น้ำดื่ม
นมผงอะไรพวกนี้เนาะ
อืม
จากตรงนี้จะร้านนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยปิดถาวร นี่ตอนนี้ปิดถาวรอยู่ยังไม่ได้เปิดเลย
ไอ้หมอสมนึกนั้นอยู่แถวไหน
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ที่ลงซื้อลง โซเชียลนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำเด็กหลอดแก้วนะ
เนี่ยตรงนี้
ใช่ไหม
เวลาเราไปโรงพยาบาลหาดใหญ่เราก็จะแวะเข้ามาซื้อ พวกเครื่องมือทางการแพทย์ที่บางคนก็จะอาจจะซื้อรถเข็นอะไรแบบนี้ตรงนี้อะค่ะ แต่ตอนนี้นะ คือว่าเขาปิดยังไม่เปิดเป็นทางการนะจ๊ะ ขายของก็ยัง มีไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแถวนี้จะขายของเต็มหมดเลยเนาะ ใช่ไหม ถามว่าโรงพยาบาลเปิดไหมโรงพยาบาลต้องเปิดอยู่แล้วแหละ อันนี้โรงพยาบาลมันเปิดอยู่แล้วแหละแต่ว่า ทาสีอะไรก็ยังไม่น่าจะยังไม่เสร็จนะ จริงๆเรา ไม่ธุระกะเกินก็ไม่อยากจะเข้าไปที่โรงพยาบาลจะเข้าไปเพื่ออะไร รถติดอันเนี้ยเล่าสู่กันฟัง โรงพยาบาลหาดใหญ่ ที่ว่าน้ำท่วมเส้นนี้อ่ะ มาไม่ได้นะทุกคนใครๆก็แบบ เห็นแล้วแบบว่าโอ้จะไปยังไงดีมันมาไม่ได้เห็นแล้วว่าจะไปยังไงดีอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าตอนนี้ก็เริ่มปล่อยให้คน ขับรถ ขายของก็เริ่มมีแล้วเนาะเริ่มแต่ว่ายังไม่เต็มเหมือนแต่ก่อน เต็มเลยขายของตรงนี้อันนี้ยัง รถพ่วงที่เขาจอดน้ำท่วมนี้เขาขับได้นอนเนี่ยเขาเอามาขายของได้ น้ำท่วมเหมือนกันนะ ใช่ไหมพ่อมึง
อืม
นี่น้ำท่วมเหมือนกันนะ น้ำท่วมหนักที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่โซนนี้ ในวันนี้ ผ่านมาเกือบ10กว่าวันเนาะยังไม่ถึงครึ่งเดือนนะถึงยัง ตั้งแต่วันที่23วันนี้วันที่15ที่23พฤศจิกายนที่15ยัง เนี่ยเส้นนี้แหละที่ท่วมหนักที่สุดเลย ที่ออกข่าวอ่ะอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โหเนาะตรงนั้นเนาะ เยสุอยู่ตรงนี้เลย
อืม
ร้านขนมไปหมดเลยแถวนี้ นี่บ้านเพื่อนที่ขายของเกี่ยวกับพวกของเล่นอะไรเนี่ยไม่เหลือเลย แถวนี้เราเรียกสะพานดำไปข้างหน้านะ นี่สะพานดำไปทางนี้ตรงไป แล้วก็เลี้ยวไปทางโน้นสุดบิ๊กซีน่ะเลี้ยวบิ๊กซีตรงนั้น แถวนี้ทั้งหมดแหละตรงไปข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกสะพานดำ ส่วนใหญ่ของที่นำเข้ามาขายณวันนี้น่าจะเป็นของที่มาจากที่อื่นและของใหม่ของสดนะไม่ใช่ของที่ตกค้างนะถ้าเป็นของตกค้างมันไปกับน้ำไปกับกองขยะหมด เมืองหาดใหญ่เป็นเช่นไรกำลังปรับปรุงนะคะทุกคนในเมืองหาดใหญ่ใกล้จะ เข้าสู่ภาวะปกติ10 กว่าวัน วันนั้นน้ำท่วม3 วันไหมที่นอนจมอยู่ ที่3 วัน 4 วันแหละที่เขาบอกว่าไม่ได้กินข้าวอะนะ ลอยคออยู่ ไม่ได้กินข้าวเลยไม่มี ไฟไม่มี ข้าวสารอะไรบางคนไม่ได้ตุนไว้ ไม่ได้เก็บไว้อะนะ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูสะพานดำสะพานนี้ไหมเมื่อกี้เราขึ้น
นี่โกดังข้าวสารนี่
โอ้นี่เหรอ
นี่
โอ้โหที่เสียหายเยอะแยะนะ ตัวนี้มันจะเป็นข้าวใหม่ใช่ไหม
นะต้นวัดกาข้าวนะ
มันเป็นข้าวใหม่ใช่ไหมที่มาทีนี้ น่าจะใช่ไหมข้าวเก่า
ข้าวใหม่ตั้งอยู่
ข้าวเก่าน่าจะเอาไปไหนอ่ะเป็นอาหารสัตว์ใช่ไหม
ทิ้งกับเป็นเน่า
เรามันก็เป็นอาหารสัตว์ได้นี่
เป็นปุ๋ย
นี่สะพานดำ นี่เราไปทางนี้นะคะ ที่น้ำท่วมหนักแถวนี้มันต่ำใช่ไหมต่ำมากๆแล้วก็ นี่เห็นไหมนี่ แถวนี้ที่ท่วมหนักที่สุดก็แถวนี้นะ สะพานดำนี่แหละ ดูเครื่องซักผ้านู่นเห็นไหม นี่สะพานดำที่ว่านี่ โซนนี้ทั้งหมดเลยเป็นบ้านชั้นเดียว ฮะ
พระ
โซนชั้นเดียวนี่ทางนี้ เบาๆขับช้าๆค่อยๆไป แถวนี้ก็เรียกสะพานดำที่น้ำท่วมหนักที่สุดแถวหาดใหญ่ เขาก็ยังไม่ได้เก็บกันยังระเนระนาดอยู่ บางคนก็ขายของก่อนอะไรเงี้ยก็เอาของที่มันมีอยู่มาขายเนาะ หรือก็ ส่งมาจากที่อื่นมาขายนี่ตู้เย็นยังลอยน้ำอยู่อันนี้เป็นตู้เย็นหรือเปล่า
เอาเลยไหมไม่รู้ ตู้เย็นไม่เอาแล้วนะ
ตู้แช่ ตู้แช่ สะพานดำก็เรียกสะพานดำโซนนี้ สะพานดำคลองแหเฮ้ยไปดูตลาดน้ำคลองแหดิ เพราะตลาดน้ำคลองแหมัน เตียนหมดเลยแถวนั้นเสียงว่า ไปไหม อันนี้เขตสะพานดำ ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะบรรยายเช่นไรนะ บรรยายไม่ได้จริงๆเห็นสภาพนี้ละ พอเขามาซื้อกระเบื้องของราคาถูก
กระเบื้อง น้ำท่วม
แบบนี้แหละซื้อได้ถูกอ่ะ ที่ว่าให้ช่างมาประเมินและทำบ้านก็น่าจะซื้อปูนช่วงนี้แหละนี่นี่นี่โอ้โหนะตรงนั้น
กระเบื้องมันสิบ่เสียดอกปูนนั่นติ
กับปูนกระเบื้องมันไม่เป็นปัญหา
โกดังปูนนั่นติ
ใช่ปูน
กระเบื้องมันก็แข็งอยู่เลยใช่ไหม
อ่า
อันนี้บิ๊กซีแถวนี้มันก็สูงไม่ใช่เหรอ
กระเบื้องเนี่ยว่าเฮาล้างออกได้
แต่ก็ไม่รอดเหมือนกันใช่ไหม
สูงก็ท่วมแล้ว
โกดังปูนน่ะ
สูงก็ท่วม
เสียได้เจ้าเว้ย
ใช่ไหม
คนก็เริ่มออกมาขายของเลยนี่ ขายก็ขายแหละ แต่ว่าบางคนก็ยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะปกติของตัวเองเนาะ ก็ยังไม่ได้ทำงานเลยแบบนั้น หมดกันค่ะ
เหล็กนี้ไม่เสียเนาะเพียงแต่ขึ้นสนิมเนาะ
จริงๆไม่เสีย ใช่
มันก็ต้อง ลดราคาใช่ไหม
เอาซีมาผมใหม่ด้วย
เหล็กน่าจะไม่ลดราคาไหมอ่ะเขามีพ่นสีใหม่ แถวนี้ออกมาข้างนอกเลยนะ ออกมานอก ศูนย์ใจกลางเมืองหาดใหญ่
ปั๊มชีนะ เรียงปั๊มนี่
ไม่รู้นี่ ไปดูดิ เดี๋ยวรถคันนี้จะออกให้เขาออกไปก่อน
เปิดเลย
ประมาณนี้เลยนะ ออกมาแถว อันนี้บิ๊กซีใช่ไหมข้างหน้าเนี่ย เนาะใช่แล้วเนาะบิ๊กซี
อืม
บิ๊กซีหาดใหญ่ อยู่โซนข้างหน้า นี่อยู่แวะเข้าห้องน้ำ ที่นี่ก่อน เปิดได้ยัง อันนี้ไปรษณีย์หาดใหญ่ใช่ไหม อยู่โซนข้างหน้าเนี่ย เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแถบไปรษณีย์เนี่ยนะ ข้างหน้านั้นจะเป็นตึกโรงพยาบาลหาดใหญ่ อันนี้เรามาด้านหลังเลยด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้เครื่องนี้กำลังเรียกด้านหลังโรงพยาบาลใช่ปะ
อืม
อันนี้ไปรษณีย์เนี่ย ไปรษณีย์ เส้นนี้แหละที่มันท่วมหนัก ไปรษณีย์ก็เริ่มมีขายของละ ลองดู อันนี้เขาขายอะไรรถเข็น ขนม น้ำเต้าหู้เจ้าเก่า นี่ก็ขายข้าวโพด
ขายอะไร
ข้าวโพดปิ้ง แกงถุงอะไรแบบนั้นนะ
เอาไหม
ไม่เอา ไม่อยากข้าวโพดปิ้ง